สบายดียามเช้าพี่น้องเอ้ย สบายดียามเช้าพี่น้อง พบพ้อกับสาวทับแล้วไม่ต่างแดดอีกเช่นเคยนะคะพี่น้องเนาะ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันเนาะจ้ะพี่น้องเนาะที่สาวทาสได้ ผู้ใหญ่บ้านประกาศเนาะ เพิ่นประกาศ ฮะ ปะ มีหมอกยามเช้าๆพี่น้องเอ้ย เสียงผู้ใหญ่บ้านประกาศเนาะ ตะวันกำลังขึ้นเนาะจ้ะพี่น้อง หดผักเนาะจ้ะพี่ พี่เขยสาวทาสต้องตื่นแต่เช้าเนาะจ้ะพี่น้อง เราหดผักเนาะจ้ะพี่น้องนะ พื้นยังเปียกอยู่เนาะจ้ะพี่น้อง ต้นกระท่อมพี่น้อง บ้านสาวทาสมีต้นกระท่อมเด้อจ้ะพี่น้อง สองต้นเนาะจ้ะพี่น้อง มีสองต้นนี่ ความดก ต้นนิดเดียวเด้อพี่น้องเบิ่ง สาวทาสมืออยู่นี่ ต้นนิดเดียวเด้อพี่น้อง ใบสูงเด้อ บักฮุ่งต้นนี้ เห็นบ่ ว้าว ออกมาเยอะแยะเลย นี่ นี่ ต้นบักฮุ่งเตี้ย ส่วนอันนี้ก็จะเป็นผักบุ้งเนาะจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวสาวทาสสิตำบักหุ่งเที่ยงนี่เนาะจ้ะพี่น้องนะ นี่ มีดอกด้วย นี่ ดอกหุ่ง ดอกด้วยนะจ๊ะพี่น้อง ผักบุ้ง ผักบุ้งจีนนะจ๊ะ นี่พี่น้อง อันนี้นะ เป็นต้นบอนหวานเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ บอนหวาน พี่เขยของสาวทาสเพิ่นได้เอาตัดถิ่มไปหลายหลาย เพิ่นว่ามันฮกเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เนี่ยคือบอนหวานเด้อจ้ะพี่น้อง พี่นี่ เบี้ยมันที่อ้ายหว่านน่ะนี่ พี่อยู่พี้ พี้ หญ้าขึ้นเต็มเลย เนี่ยพี่น้อง อันอ้ายข่อยละหว่าน อ้ายข่อยละหว่านในมันลงนี่พี่น้อง พุ้นน่ะ ขึ้นเต็มเลยพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ว้าด ตัวพุ้นน่ะ แต่เบี้ยบักเขือ เบี้ยบักเขือ ต้นมันน้อย มันเตี้ย ดกๆ ออกใหม่อีกเลย เออ แม่นว่าสมอพุ้นแหละ ทุเรียน น้องทุเรียนนะคะ โอ้ พี่น้อง สาวทาส อัน สาวทาสอันนี้ อันพี่เขยข่อยลาวปลูกข่าไข่ พี่น้องเบิ่งหน่อข่านะ พี่น้องเบิ่ง แต่ละหน่อนำเรา หน่อข่าเด้อนี่พี่น้อง แม่นหยังเด้อนี่ เต็มเลยพี่น้องนะ เต็มเลย มีแต่สวยๆ นะ ยอดผักสะตัน ผักสะตัน เอาขึ้นไป เออ สุดยอด ใบมะกรูด อัปเดตใบมะกรูดและภาพบรรยากาศตอนเช้า เฮ้ย ใบออกแล้วตัวนี้ แตกยอดอีกแล้วพี่น้องนะ แตกยอดเลยนะ ปลูกยากแล้ววะ ลำไย ลำไยเนื้อนะจ๊ะพี่น้อง กุ้ยช่ายเนาะพี่น้อง หรือผักแป้นนั่นเอง กุ้ยช่ายกำลังออก เต็มเลย อัปเดตผักในสวนครัว เพิ่นจะเน้นปลูกใส่กระถางเนาะจ้ะพี่น้อง เพิ่นจะบ่ค่อยลงดินเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เนี่ย เพิ่นปลูกใส่เป็นจั่งซี้ กระถางจั่งซี้เนาะจ้ะ นี่ ประมาณนี้ ทำนองนี้ นี่ อันนี้ตุ่มใส่น้ำเพื่อรดผักนั่นเอง อันนี้ก็ข่าน้อยพี่น้อง ข่า ก้านตรง เสียงหมาสนั่นเลยพี่น้อง อันนั้นเป็นเฮือนในอาวเด้อจ้ะพี่น้อง นี่บ้านหลังนี้บ้านอาวสาวทาสเนาะจ้ะพี่น้อง น้องชายของคุณพ่อนั่นเองนะจ๊ะ นี่ค่ะ อันนี้คือข่า แต่ตะไคร้เนี่ยปลูกรอบเลยพี่น้อง ตะไคร้เนี่ยปลูกรอบ รอบ สุดกำแพงเลยจ้ะพี่น้อง สุดกำแพงเลยนะคะ มะระขี้นก งามนะจ๊ะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นต้นมะนาวนะจ๊ะ มะนาวแป้น มะนาวแป้นนะจ๊ะพี่น้อง ซักผ้าไว้ นี่พี่น้อง
ลำไยยักษ์
นี่พี่เขยเคยว่า
ลำไยมันก็บ่ตีอยู่ได้นะครับปิงปอง
อันนี้
มันจะได้
เพิ่นบอกว่าปลูกจักปีแล้วฮะ
ยังบ่ปี มาจากบ้านนา ต้นของน้องโต
ได้จักเดือนแล้วเนี่ย ฮอดขวบแล้ว
โอ้ อันนี้เนี่ย4 เดือน 5 เดือน
ป๊าดพี่น้อง 4 เดือน อันนี้ 4 เดือน เบี้ยของลำไยเนาะ ลำไยปิงปองได้เพิ่นว่า
ลูกครับลูกครับ
หน่วยใหญ่ได้เพิ่นว่า
ใหญ่ที่สุดเลย
ลำไยปิงปอง เป็นสรรหามาปลูก สังเกตว่าพี่น้องเนี่ยตะไคร้
บักฮงบักฮง
มาน้อยค่อย เสียงออกมาจากนี่พี่น้อง เสียงของมาน้อยค่อยอยู่ไสล่ะ สิซูมไปเบิ่ง
ใช่
<laughs> นี่แอวมันลีอยู่นี่ อุ๊บส์
ที่ว่า
เอ้ พระเอกกับนางเอกข่อยอยู่เล่าอยู่ยุ่งเข่าพี่น้อง ตรงนี้ก็จะเป็น
ตัดเลย
แม่น
ให้มันงามนะบอก ปลูกแล้วได้ปีนึงแล้วตัดทิ้ง ตัดใบมันออก
ให้เหลือต่อแล้วมาขึ้นใหม่งาม
ให้มันขึ้นใหญ่ใบ
มาเบิ่งอันนี้เพราะว่าพี่เคยว่า มีชะพูสายพันธุ์ที่แบบว่าใบหนาและก็ใหญ่มากนะพี่น้อง
นี่มันใบเอา
เพิ่นขึ้นมาเยอะแล้วที่นี่
ใบมันเริ่มใหญ่ใบเริ่มใหญ่ เวลาเราตัดทิ้งตัดทิ้งเลย เหลือแต่ตอมันวันนี้เรารดน้ำปลูกใหม่มันคือใบใหญ่ปลูกไว้ทั้งต้นเกีย
พี่น้องเห็นบ่ เนี่ยต่อจริงๆมันสิเป็นป่าจังซี่
ตัด เริ่มแตกขึ้นไปทั้งต้น เห็นทั้งต้นมาแข้งมันกำลังขึ้นนะ มันเป็นใบใหญ่ขึ้นนะ
เนี่ย อันนี้ใบเก่านะจ๊ะพี่น้องเพิ่นบ่ได้ตัดนะจ๊ะซึ่งจะมีความยาวมากนู่นถึงนู่นถึงนู่น
ตัด
นู่น แต่พอที่นี่มันแก่นะจ๊ะพี่น้องเนี่ยหน้าแล้งนะจ๊ะพี่น้องเพิ่นก็จะตัดต้นมันออก เนี่ย
เหลือแต่ตอ
ลักษณะบัดนี้ให้เพิ่นเหลือแต่ตอแล้วบัดนี้เพิ่นสิแต
ปลูกไปทั้งนั้นนะทั้งมันออกใหม่นะปลูกทั้งเขียวๆนะกำลังปลูกนะ
กหน่อใหม่ออกมา เนี่ยจ้ะพี่น้องก็จะประมาณนี้นี่ที่เพิ่นตัดเนี่ยเห็นบ่พี่น้องนี่
ทั้งเงามาแข้ง รดน้ำมันก็แตก
รดน้ำเธอเดียวแตกสุดยอดเนาะ อันนี้คือชะพูใบใหญ่นี่ชะพูใหญ่เด้อพี่น้อง นี่ ที่นี่มีของอร่อยนะคะผักปลอดสารหลังบ้านเด้อจ้ะพี่น้อง สวยงามตามต้องเลือก
ใบเตยเด้อใบเตย เตยต้ม
โอ
ใบเตยเนี่ย้
อันนี้คือผักขึ้นนะจ๊ะพี่น้อง
ค่ะ
ผักขาด
หอมใจ หอมใจกบ
ผักขึ้นผักขาดนะจ๊ะพี่น้องนี่ เบิดแนวกินเด้อเพิ่นปลูกไว้นะจ๊ะพี่น้องพะนะงามขนาดเลยงามเด้ อันนี้มะละนะจ๊ะพี่น้องมะละ อุ้ยน้องแพลว <laughs> น้องแพลวพลาว พี่น้องข่อยบ่เห็นข่อยมาตั้งหลายมื้อพุ่นผักแพรวเต็มเลย ก็นี่แหละแม่สมขอนะผักแพรว กับผักแพรวแล้วก็บักแข้งขมเราขอมื้อนั้นน่ะ
มันตึงได้
แล้วก็ผัก แล้วก็ต้นหอมบัว
มันตึงเริ่มตึง อาจจะกินน้ำใส่ปุ๋ยตึงเนี่ยปัก เดี๋ยว
มะเขือพวงออกอีกต้นหนึ่งพี่น้องนี่เบี้ยมัน นี่ เบี้ยมะเขือพวงโอ้หลายต้นอยู่เลย
มาปลูกง่ายปลูกโอเค
อุ้ยเสียงอะไรนี่
ผู้อยู่จ้ะ
แมงภูพี่น้อง
เพราะว่ามันถ้าไม่ได้เป็นหมากแล้วแมงภูแล้วมักตอมดอกนี่ได้ มาเอาเกสรน้ำดอก
ก็นี่เด้ต้นมะนาว
มะนาวแป้นน้ำเยอะ
อ๋อมะนาวแป้นพี่น้อง
หอม พันธุ์ใหม่ของเขาเนี่ยมะนาวแป้นพันธุ์ไทย
อันนี้คือมะนาวแป้นพี่น้อง
อันนี้ปลูกวันนั้นอันนี้ปลูกหาก็ได้ครึ่งเดือน
ครึ่งเดือนว่าซั่นป้าแตกยอด
ครึ่งเดือนแตกกิ่งเบิดแหละแตกงอเบิดเลย
แตกกิ่งแตกยอดมันนะพี่น้องเอ้ย สุดยอด
เพราะว่าเราต้องวิธีปลูกก็ต้องหนึ่งเราเตรียมหลุม ใส่ ฝุ่นขี้คอกขี้ควายขี้งัวเรานะลงพื้นมัน รองพื้นก่อน อันนี้อันมันเขามันต่อตาเขาดิสีถุงออกมา แล้วเอาฝุ่นลงรองพื้นคนคลุกใส่กับดินนะครับเข้ากัน อันนี้เอาต้นอันนี้ลง แล้วเอาดินกบหน้ามัน อันนี้รดน้ำบ่ให้ขาดมันก็ปรุง
เบิ่งงานี่พี่น้อง
มะเขือพันธุ์แข้งพันธุ์ใหญ่
มะเขือไร้หนามพี่น้องเบิ่งเอา
เอื้อนเอาหมากยังภาษาไทยว่า
มะเขือพวง
มะเขือพวงนี่มันอยู่น้ำพันธุ์มันคือกันบ่แม่นว่าสิเป็น
อ๋อ
ใบมันจะหนาสิใหญ่ กว่าเรา
อันนี้ความหนาความใหญ่จะแตกต่างกันอันนี้จะบ่คือมะเขือพวงทั่วไปเด้อ
แล้วมันตัวนี้พวกนี้มันมีสองแบบ นี่มันสิเป็นแบบน้อยนี่แบบน้อยมันสิบ่ดก นี่แล้วแต่พันธุ์มัน
เต็มต้นเลยพี่น้องเบิ่ง
แล้วแต่พันธุ์มันพันธุ์ใบน้อยโดน
ว้า บ่แห้งดอก
นี่อันนี้พันธุ์หนึ่งมาแข้งขมนะเขา แต่ลูกมันโตแล้วมันสีซ้ำนี่
มุมนี่พี่น้องมุมนี่
มันออก มันแก่แล้วสีซ้ำนี่ลูกมาแข้งขม
อันนี้แก่แล้วเนาะ
แก่แล้วมันห่าวแล้วมันเปว่าได้มันแก่แล้วมันสุกแล้ว มันสุกแล้วมันห่าวไปเลย
อันนี้เตยหอมพี่น้องพี่เคยว่าเตยหอมไปทำมาลง
เห็นบอกมันเป็นพวงมันแก่แล้วถ้ามันแก่แล้วมันก็เป็นอย่างนี้นี่ มันห่าวเลยนี่ห่าวแล้วพวกนี้
เพิ่นบอกว่าสามารถเอาไปหว่านได้เนี่ยเมล็ดแก่มัน
วันเบี้ยมันก็ขึ้นมาคือเก่า ว่าเขาปลูกแต่เบี้ย
เนี่ย
เขาปลูกในพวกนี้ว่าใน
เนี่ย
ใส่ในมันนี้ใบเตยหอม
เตยหอม
ใส่อันเฮ็ดกับทำขนม ห่อหมกยังเขาต้องปั่นใส่ให้มันหอมใบเตย
เตยหอมพี่เคยเอามา อันนี้ลงนี่เลยเนาะ
ใบเตยหอมกำลังปลูกใหม่
เนี่ยพี่น้อง
คนนิยมใช้
เพิ่นบอกว่า ให้หว่านลงเลยนี่เมล็ดมันเนี่ย นี่มันสิขึ้น นี่ แม่สะพูสะอ่อนพี่น้องพอ ส่วนตะไคร้ก็พูยาว ปลูกรอบบ้านแล้วตะไคร้บ่อึดกินตัดใบออกตลอดเลยเนาะจ๊ะพี่น้อง ดอกแคพี่น้อง ดอกแค ขาคนนี้งามๆสวยงามตามท้องเรื่อง อันนี้คือกล้วยนะจ๊ะพี่น้องกล้วย กล้วยน้ำว้า เอาออกต้องหลายพี่น้อง บักเขืออึกไร้น้ำนะจ๊ะพี่น้องเบิ่งเด้อ เบิ่งสะออนบ่ เขืออึกไร้น้ำนะคะ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ มุมนี่พี่น้องมุมนี่ เขืออึกไร้น้ำนะคะ โอ้ เต็มเลย อ๋อ สังเกตได้ว่าความใหญ่ของมะเขืออึกพี่น้องเบิ่ง เบิ่งมือสาวทาสเนี่ย เบิ่งมือสาวทาสเด้อ สาวทาสใส่เบิ่ง ใช้ตีนเด้อพี่น้องนี่ เบิ่งความ อันนี้มือสาวทาสเบิ่งมะเขืออึก โคตรใหญ่เลยอะ โอ้โห นี่ สุดพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ โอ้ย ก้านเดียวพี่น้อง ใหญ่มาก
กล้วย กล้วยพันธุ์ มันกล้วยน้ำว้า มันกล้วยพันธุ์ กล้วยธรรมดา นิยมปลูกในภาคอีสาน ไป โอ้ ทุเรียนมาจากภาคใต้
พี่น้องสะออนบ่ สะออนบ่
กับกล้วยกับข้าว
หนอกน้อยเด้นี่ บ่แม่นหนอกใหญ่เด้นี่พี่น้อง หนอกยา หนอกนา บ้านเฮาฮ้องหนอกนา จะบ่ใบใหญ่เนาะจ้ะพี่น้อง จะขนาดนี้ ถ้าจะเอาไปทำยาคือต้องรุ่นนี้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ นี่ เต็มเลยทั่วไปเลยพี่น้อง นี่ นี่แหละ ผักบุ้งจีนเรา ซ้ำสิกินพี่น้องเอ้ย
มะเขือมันตำกล้วยตานี มะเขือคืน
เออ เว้าแล้วก็ตั้งแต่นางมาบ่ได้ซื้อกล้วยตานีมาตำเนาะ บ่ว่าบักเขือคืนเฮาเยอะหลายๆ
มะเขือคืนครับ ใส่ส้มปลาน้อย บ้านเฮาใส่ส้มปลาน้อย มะเขือคืน ใส่ตำกล้วยตานี ของภาคอีสานเขาจะตำกล้วย ใส่กล้วย นี่คือมะเขือคืนตัวนี้
นี่แหละมะเขือคืนของพี่เขย
มีพันธุ์หน่อย
นั่นแหละ
บ่แม่น รุ่นมันคนละ อันนี้ลูกมะเขือคืนพันธุ์ใหญ่ พันธุ์มันสิใหญ่อยู่ เพราะว่ามันบ่มีหนาม มันไร้หนาม
ไร้หนามนะคะ พี่เขยว่า
ส่วนมากมันสิบ่มี มันสิมีแต่เป็นหนาม อันนี้หายากอยู่ พวกพันธุ์ เพราะว่า
คือสิกรอบเนาะ เนื้อมันคือสิกรอบเนาะ
ใส่ตำมะกล้วย
โอ้ สุดยอดเลยพี่น้องเบิ่ง
เวลามันเป็นแล้วหมากดิบมันสี มันขึ้นเป็นหมากสุก
เออ นั่นไงหมากเขียวหนูเห็นละ แต่ไร้หนามนะคะ พี่น้อง
มีดอกหา
บ่มีหนามเด้อค่ะ
นี่มันไล่หนามมันพันนี่
โอ้โห สุดยอด
ลูกใหญ่ ลูกดก ลูกดกดี
ซ้ำสิกิน ซ้ำสิกิน ท่านผู้เบิ่ง ซ้ำสิกิน กะเพรา โอ้ แดงแล้ว เก็บซุมื้อ หักแดงอีกแล้ว แดงแล้ว แดง อัปเดตสวนครัว โหระพาใหญ่ได้เลยพี่น้อง ความงาม โอ้ ติดใจยังบ่ติดแน่ ฉันติดใจนี่แหละ มะละกอเล็กนี่แหละ
ยังลูกมันจำมัน
เออ
พันอันนั้นพันหมอกยักษ์
อันนี้กะเพรานะจ๊ะพี่น้อง โอ้ กะเพรานี่หลายแท้หลายว่า นี่ อึดกะเพรานะ แต่ก่อนนี่ฝั่งโน้นกะเพรา สุดแนวเลยพี่น้อง พี่เขยสาวทาสเราได้ขุดถิ่มมันหลายเกิน แล้วก็ตรงนี้เป็นป่ากล้วยเบิดเนี่ย เอาเหลือไว้แต่พอกินพี่น้อง แต่จุดนี้ ปกตินี่กล้วยน้ำว้าเตี้ยเนี่ยจะอยู่สุดเลยนะจ๊ะพี่น้อง ข้างดินสาวทาสนะจ๊ะพี่น้องเนาะ เบิ่ง มาดูฝั่งนี้กันว่า มะเขือที่เราว่านี่ มะเขือกรอบ มะเขือคืนกรอบนะจ๊ะพี่น้อง โอ้โห ต้นเดียวเหลือกิน ว้าด สะออนซอนนะพี่น้องเบิ่ง ความดก ความมาดก เนี่ย คันหน่วยเขียวมันจะเป็นแบบนี้เนาะ นี่ เนาะ เนี่ยจะเป็นทำนองนี้ นี่ ว้าว ดก ชะอมหรือผักเน่านะจ๊ะ ผักเน่าหรือชะอมนะจ๊ะ หัวปลีข้างบ้านพี่น้อง หัวปลีข้างบ้าน ของลุงข่อย <laughs> หย่อนมาแล้วก็กินได้นะคะ สะออน สะออน แซ่บสิกิน สาวทาสไป นี่ อย่าตาลายเด้อพี่น้อง ข้างหลังสาวทาสสิใส่สองชั้นเนาะ กำแพงจังซี่นะจ๊ะพี่น้อง นี่ หนึ่ง สองเนาะจ๊ะพี่น้องเนาะ ใส่กำแพงเป็นสองชั้น นะจ๊ะพี่น้อง ส่วนข้างหน้าสาวทาสสิเฮ็ดเป็นกำแพงชั้นเดียว แล้วก็ใส่แบบเป็นเชื้อราไปสุดแนวเลยนะจ๊ะพี่น้อง นี่ชั้นเดียวแต่ว่าเป็นไม้เชื้อราสุดแนวเลยนะจ๊ะพี่น้อง นี่ สะท้อนแสง นี่ สุดดินสาวทาสเลยเนาะจ้ะพี่น้อง นี่ นี่ออกมานี้นี่ ออกมานี่ นี่ก็จะนี่จังซี่ ก็มาหยุดอยู่ตรงนี้ โอเคจ้ะพี่น้อง สาวทาสก็สิได้อำลาพาจากอัปเดตภาพความสวยงามแล้วก็ผักปลอดสารสวนหลังบ้านเนาะจ้ะพี่น้อง เพิ่นปลูกกินเอง บ่ได้ใส่ บ่มีเคมีแต่อย่างใดเนาะพี่เนาะ มีแต่ใส่ปุ๋ยคอกอย่างเดียวเนาะ ปุ๋ยคอกเนาะ ใส่ขี้ควาย จะบ่มีสารเคมีเด้อ ในสวนผักนี่ พี่เขยบอกว่าเพิ่นจะบ่ใส่เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ คนนี้เป็นคนปลูกพี่น้อง ลูกหลานมาน้องหนุ่มมาได้กิน ส่วนข้างบนนี่ก็จะเป็น อันนี้ต้นดอกพุดเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ซึ่งใหญ่มาก ความใหญ่ของมันเนาะ แต่ข้างบนนี่ ยานางพี่น้อง มันเข้าไปทำเอาเครือขึ้นทางข้างบน บ่อึดกินคือกัน ส่วนนั่นก็มะละกออย่างดกเนาะพี่น้อง โอ้ ต้นใดก็ดกเด้อ บ่อึดแต่แนวกินพี่น้อง ซ้ำสิกิน โอเคพี่น้อง สาวทาสสิได้อำลาพาจากแล้วเนาะ เว้าหลายยายห่าง แล้วก็สาวทาสสิได้อัปเดตนา แล้วก็ยังบ่ทันได้ลงไปนาอยู่เนาะจ้ะ ตั้งแต่มา เดี๋ยวสาวทาสสิอัปเดตรีวิวให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนั่นเองเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ส่วนมื้อนี้ก็จะสิได้จบแต่เพียงเท่านี้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ก็บ่มีหยังหลายเนาะจ้ะพี่น้อง กับภาพบรรยากาศยามเช้าๆ เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ฟังเสียงนกตั๊วพี่น้อง เสียงนกเสียงไก่ในยามเช้า สดชื่นพี่น้อง สดชื่น สดชื่นแจ่มใส นกฮ้องเจี๊ยวจ้าวเจี๊ยวจ้าว นกเอี้ยงโพงฮ้องพี่น้อง นกเอี้ยงโพงฮ้อง โอ้ ไปแล้ว ไปแล้ว สมุนข่อยนะ พวก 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 ไปแล้ว ใช่ละ ว่าสิได้ลาพาจากพี่น้อง พี่สาวตื่นมาแล้ว อันนี้คือผักติ้วนะจ๊ะพี่น้อง ซึ่งแม่ได้ปลูกไว้ให้ลูกกินนะจ๊ะพี่น้อง แม่ก็บ่อยู่แล้วล่ะ แม่ไปสวรรค์แล้ว ไปได้เนี่ย มาได้ ไปเจียว เจียว เจียว มา มา โอ้ มา มาเจียว เจียว โอ้ย พี่สาวข่อย พี่สาวข่อยพี่น้อง พี่สาวข่อยได้ เพิ่นเอาน้ำมาเท ไข่เจียวมันไปไส
กางเกงเฮียบ่อย่างนี้นะ บ่ กางเกงในมันเฮียบ่ พุกไปมันเฮียบ่
ใช่
เอาแม่นนะลูกพี่แหละแม่เฒ่าเอ้ย
โอเค โอเคนะจ๊ะพี่น้องเนาะ
ไปทีมในครูไปเชียร์นี่นะ
ว้าว อันนี้เป็นตูบน้อยนะจ๊ะพี่น้อง เอาไว้แก้ เอาไว้นั่งกินนั่งย่างเนาะจ๊ะ นั่งเล่นเนาะจ๊ะพี่น้อง ตูบน้อยสองอันเนาะจ๊ะพี่น้องเนาะ บ๊ายบายจ้า บ๊ายบายนะคะ ไข่เจียว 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 โอเคนะจ๊ะพี่น้องเนาะ บ่มีหยังหลายพี่น้อง แม่บักม่วงต้นใดก็ต้นนั้น อ๋อ นั่นน่ะ สุดยอด เห็นหลายก็บ่อยากพี่น้องเอ้ย อัปเดต เสียงนกเสียงกาพี่น้องยามเช้า โอ้ ม่วนๆ โอเคจ้า